มาติดตามเรื่องของ Marketing Focus ค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของประเทศจีนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีข้อสังเกตกันว่าจากจีนเนี่ยกลายเป็นประเทศที่รวยขึ้น เพราะฉะนั้นประชากรหลายคนเนี่ยได้ขยับตัวเองเป็นประชาชนชั้นกลาง แล้วก็หลายคนเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้เขาได้ช้อปปิ้งใช้จ่ายสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างแบรนด์เนมนะคะ วันนี้ Marketing Focus ก็เลยจะไปติดตามเกี่ยวกับพฤติกรรมคลั่งไคล้สินค้าแบรนด์หรูติดอันดับโลกของชาวจีนค่ะ
เมื่อประเทศจีนเปิดรับระบบทุนนิยม ส่งผลให้เศรษฐกิจเฟื่องฟูอย่างต่อเนื่อง และเกิดเศรษฐีจีนหน้าใหม่เพิ่มขึ้น อีกจำนวนมากขยับเป็นชนชั้นกลาง นั่นทำให้เกิดการใช้เงินเพื่อแสวงหาความสุข ตั้งแต่การเดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศ หรือการช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์หรู เพื่อแสดงถึงความมั่งคั่ง และความมีรสนิยม จนกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทั่วโลกต้องจับตา เพราะล่าสุดข้อมูลของยูโรมอนิเตอร์ซึ่งเป็นกลุ่มวิจัยผู้บริโภคระบุว่า จีนกำลังขยับขึ้นเป็นตลาดสินค้าหรูอันดับต้นๆ แซงหน้าประเทศญี่ปุ่น อิตาลี และฝรั่งเศส เรียกว่าเป็นกลุ่มผู้บริโภคกระเป๋าหนักเนื้อหอมมากที่สุดในพศนี้ นั่นเพราะลูกค้าชาวจีนไม่ได้เลือกช้อปปิ้งเฉพาะในประเทศ แต่ยังนิยมใช้จ่ายไปกับสินค้าหรูหราเมื่อเดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศต่างๆ ยกตัวอย่างเมืองแฟชั่นอย่างอิตาลีที่ได้รับอานิสงส์นี้เข้ามาพยุงอุตสาหกรรมสินค้าฟุ่มเฟือยหลังจากต้องเผชิญกับลูกค้าในประเทศซบเซาเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ
การที่เศรษฐกิจจีนเปลี่ยนไปหรือว่าทำให้คนจีนกลุ่มหนึ่งอะนะคะกลุ่มที่เป็นมณฑลชายฝั่งเนี่ยมีรายได้มากขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นอานิสงส์ที่ชัดเจนของนโยบายของรัฐบาลจีนนะคะเพราะว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่สมัยที่เป็นจีนแดงนะคะที่ตอนที่ตั้งประเทศใหม่ๆวันที่หนึ่งตุลาคมหนึ่งเก้าสี่เก้าตอนนั้นเป็นจีนคอมมิวนิสต์แบบเต็มที่ใช่ไหมคะแต่หลังจากท่านเหมาเจ๋อตุงเสียชีวิตไปนะคะผู้นำจีนคนใหม่ก็คือท่านเติ้งเสี่ยวผิงก็นำระบบตลาดมาใช้นะคะ Market Economy มาใช้แล้วก็เหมือนกับให้โอกาสทางธุรกิจใครรวยได้รวยก่อนนะคะดิฉันชอบพูดคำนี้ก็เลยทำให้คนจีนที่ขยันคนจีนที่มีโอกาสทางธุรกิจในการทำการค้าระหว่างประเทศหรือการลงทุนก็แล้วแต่เนี่ยก็จะสาสามารถสะสมความมั่งคั่งจากการทำการค้าระหว่างประเทศจากการส่งออกนะคะจากการที่เขาร่ำรวยมากขึ้นแล้วก็เขาเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์นะคะพฤติกรรมการใช้ชีวิตนี่เขาก็จะเดินทางไปต่างประเทศมากขึ้นพูดง่ายๆว่าชอบไปเที่ยวเมืองนอกมากขึ้นนะคะ พอไปต่างประเทศเขาก็จะชอบที่จะไปช้อปปิ้งหรือไปซื้อของสินค้าแบรนด์เนม สินค้าชื่อดังสินค้าหรูหราทั้งหลายติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยจีนติดอันดับ เป็นผู้บริโภคที่บริโภคสินค้าหรูอันดับสองของโลกเลยนะคะ ตลาดของสินค้าหรูในโลกใบนี้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของจีนซะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อีกพฤติกรรมของนักช็อปชาวจีนที่เรียกว่าแปลกและน่าสนใจ คือความคลั่งไคล้ที่จะซื้อสินค้าปลอดภาษีในต่างประเทศ สูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปีที่แล้วยอดจับจ่ายสินค้ากลุ่มนี้ทั่วโลก คิดเป็นเงินไทยสูงกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท เรียกว่ามีอัตราเติบโตเร็วที่สุดในโลก โดยเป้าหมาย สาม อันดับแรกที่ชาวจีนชอบเดินทางไปช้อปปิ้งสินค้าปลอดภาษีมากที่สุด คือฝรั่งเศส สิงคโปร์ เยอรมนี และด้วยพฤติกรรมช่างช็อปของชาวจีนยุคใหม่ ทำให้ผู้ประกอบการต่างพยายามที่จะปรับรูปแบบ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการจับจ่ายของลูกค้ากลุ่มนี้
ประเทศจีนเองที่จะมีการเก็บภาษีสำหรับสินค้าที่นำเข้า ถ้าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยอัตราภาษีฟุ่มเฟือยเนี่ยค่อนข้างแพงมากนะคะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยแน่นอนว่าถ้าจีนจะซื้อสินค้าแบรนด์เนมที่ขายอยู่ในประเทศจีนเอง บวกภาษีนำเข้าแล้วมันจะแพงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเดินทางไปต่างประเทศละเขาได้ไป ท่องเที่ยวต่างประเทศก็ถือโอกาสนี้ค่ะในการช้อปปิ้งหรือซื้อ สินค้าแบรนด์เนมในต่างประเทศนะคะ ตอนนี้นะคะยอดขายของหลุยส์วิตตอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ อยู่ที่ลูกค้ากลุ่มลูกค้าจีน ทั้งนี้หลุยส์วิตตองเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ใช่ยุโรป ลูกค้าไม่ใช่ญี่ปุ่นเหมือนสมัยก่อนแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าจีนเลยนะคะ อย่างอย่างเฉพาะแบรนด์เนี้ยหลุยส์วิตตองเขาก็จะมีการปรับปรับกลยุทธ์ของเขาเพื่อจะเน้นลูกค้าจีนโดยเฉพาะนะคะ แล้วตอนนี้ รัฐบาลจีนได้ลดภาษีนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยลงมาบ้างแล้วนะคะ ก็เลยทำให้หลุยส์วิตตองไปขยายสาขาในประเทศจีน ณ ปัจจุบันนี้มีอยู่ถึง สามสิบแปด ช็อปอะค่ะ ร้านหลุยส์วิตตองในประเทศจีนนะคะ หรือแม้กระทั่งห้างดังในในอังกฤษนะคะ ห้างแฮร์รอดนะคะ ทุกคนคงรู้จักดีสุดหรู ก็จะมีพนักงานสำหรับ ต้อนรับลูกค้าจีนตอบพูดคุยกับลูกค้าจีนเป็นภาษาจีนนะคะ และที่น่าประทับใจมากๆล่าสุดก็คือโดยปกติเนี่ยบัตรเครดิตจีนนะคะ ไปใช้ต่างประเทศไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นลูกค้าจีนเวลาไปช้อปปิ้งเนี่ยต้องถือเงินสดเลยค่ะ เขามีเงินสดเป็นฟ่อนเลยนะคะในกระเป๋า แต่ห้างแฮร์รอดเขาก็จะปรับเพื่อจะตอบสนองลูกค้าจีนโดยการที่รับบัตรเครดิตจีนนะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกว่าไม่ต้องหิ้วเงินสดมานะคะ ก็จะมีจุดรับบัตรเครดิตจีน ก็เลยทำให้จากตัวเลขล่าสุดเนี่ยลูกค้าจีนไปช้อปปิ้งที่ห้างแฮร์รอดอังกฤษเนี่ยโดยเฉลี่ยนะคะแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทต่อคนนะคะ เยอะมากคุ้มนะคะที่จะไปลงทุนอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะห้างหรูที่อังกฤษหรือห้างลาฟายแยตที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าหลุยส์วิตตองหรือว่าแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ก็เลยมองจับตาลูกค้าจีนที่เป็นคนจีนรุ่นใหม่ที่เป็นเศรษฐีจีนใหม่เนี่ยค่ะเป็นเป็นกลุ่มหลักเลยเป็นเป้าหมายหลักเลยค่ะ
ด้วยพื้นฐานพฤติกรรมติดหรูของชนชั้นกลาง และบรรดาเศรษฐีจีนหน้าใหม่ รวมถึงการให้ความสำคัญกับการมอบของกำนัลชั้นเยี่ยม เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ จนเหมือนกลายเป็นวัฒนธรรมของจีน น่าจะทำให้ชาวจีนร่วงจากแชมป์ขาช็อประดับโลกได้ยาก และเม็ดเงินที่กระจายออกไปทั่วโลกแน่นอนว่าจะเข้าไปมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโลกได้มากอย่างแน่นอน นฤมล สาลี tnn ยี่สิบสี่ รายงาน
เขาก็มีการสรุปออกมาแล้วนะคะว่าสรุปว่าคนจีนที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องของการช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมเพราะว่า หนึ่ง คือเรื่องของการ พี อาร์ แบรนด์หรูให้เกิด brand awareness มากขึ้นนะคะ สอง ก็คือคนจีนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นรวยขึ้นว่าอย่างนั้นนั่นเองนะคะ สาม ก็คือราคาสินค้าแบรนด์เนมในจีนไม่ได้ต่างจากฮ่องกงมาก เราเคยได้นำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วค่ะ สี่ ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมการมอบของขวัญของชาวจีนนะคะ และ ห้า ก็คือมีสินค้าแบรนด์เนมหลากหลายแบรนด์จำนวนมากในจีนเพิ่มขึ้นตอนนี้ค่ะ
ไม่แต่ต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะตกต่ำนะคะ คนยุโรปเองเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องสินค้าแบรนด์เนม high-end แบบนี้เท่าไหร่ เขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวฝรั่งเศสกันนะคะ จะเห็นเลยว่ามีแต่คนเอเชียทั้งนั้น
ใช่
คนจีนก็เยอะมาก ซึ่งแต่ก่อนหลุยส์วิตตองเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเกิดคนเอเชียเข้ามาเขาไม่ค่อยจะสนใจเราเท่าไหร่หรอก แต่เดี๋ยวนี้แทบจะปูพรมแดงให้เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช
เพราะว่าซื้อเยอะจริงๆนะคะเอาละค่ะพักกัน
่ ค่ะ